ร้านขายของเก่าเล็กๆ ในหมู่บ้าน เปิดทุกวัน แต่คืนนี้เงียบผิดปกติ เจ้าของร้านเห็นเทวรูปพระพิฆเนศเก่าแก่ ตั้งเด่นอยู่ตรงกลาง เหมือนมีพลังบางอย่าง
เขากำลังจะปิดร้าน แต่ได้ยินเสียงน้ำหยดเบาๆ มาจากมุมเทวรูป
เมื่อเดินเข้าไปใกล้ พบหยดน้ำคล้ายหยดน้ำตา ไหลลงจากดวงตาของพระพิฆเนศ ชายหนุ่มรู้สึกขนลุก หัวใจเต้นแรง แต่กลับรู้สึกสงบในเวลาเดียวกัน
ชาวบ้านอยู่เก่าๆเล่ากันว่า พระพิฆเนศจะร้องไห้เมื่อมีเคราะห์กรรมใหญ่กำลังจะเกิด
ชายหนุ่มเขานั่งลงพนมมือขออโหสิกรรม และรับรู้ว่าชีวิตนี้ไม่มีอะไรเที่ยงแท้ เทวรูปส่องแสงบางเบา ราวกับให้พรและเตือนสติในความมืด
เช้าวันต่อมา ชายหนุ่มพบว่าชีวิตเขาเปลี่ยนไป ทุกอย่างดีขึ้น ราวกับได้เริ่มใหม่
ตำนานนี้สอนว่า การยอมรับกรรมและรู้จักปล่อยวาง คือการปลดปล่อยใจให้เป็นอิสระ
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ให้ช่องเราด้วยนะครับ